ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามข้อตกลง Performance Agreement ระยะเวลา หนึ่ง ปีของนายนิรันดร์แก้วฝ่าย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง ให้รับผิดชอบในกลุ่มงานอำนวยการ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาในอำเภอวังชิ้น จำนวน ห้า กลุ่มโรงเรียน จำนวน สี่สิบ โรงเรียน กรอบแนวคิดการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษา โดยวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน แล้วกำหนดเป้าหมายขับเคลื่อนการบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ และการบริหารการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้นวัตกรรมการบริหารรูปแบบ สาม จี พลัส เอช เพื่อขับเคลื่อนไปสู่สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา สภาพปัจจุบันและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระบุเป็น สี่ ด้าน คือด้านกายภาพ มีความปลอดภัยและส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านคุณภาพ พัฒนาการทดสอบระดับชาติ รักษามาตรฐานและยกระดับต่อยอด ด้านธรรมาภิบาล มีการยกระดับผลการประเมิน ไอ ที เอ ให้สูงขึ้น และการทำงานอย่างมีความสุขที่สร้างแรงจูงใจให้ผู้ร่วมงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง จึงได้พัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพ ให้สอดคล้องตามบริบทจุดเน้นและนโยบาย กำหนดวิสัยทัศน์และค่านิยมองค์กรในการพัฒนางานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยดำเนินการตามองค์ประกอบที่ หนึ่ง และ สอง โดยขับเคลื่อนตามนวัตกรรมการบริหาร สาม จี พลัส เอช Model ซึ่งประกอบด้วยกายภาพดี Good Environment ได้แก่ ปลอดภัย สะอาด และร่มรื่น คุณภาพเด่น Good Quality ได้แก่ คุณภาพของผู้เรียน ห้องเรียน โรงเรียน และองค์กร เน้นธรรมาภิบาล Good Governance ได้แก่ นิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส มีส่วนร่วม รับผิดชอบ และคุ้มค่า ทำงานอย่างมีความสุข Happy Working ได้แก่ ความสัมพันธ์อันดี การทำงานที่ยืดหยุ่นตามวิถีใหม่ การเกื้อหนุนทักษะการทำงาน และการเสริมสร้างแรงบันดาลใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง บริหารงานสำคัญสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้านความปลอดภัย โรงเรียนเหมือนบ้านอบอุ่น น่าอยู่ ระบบดี มีภูมิคุ้มกัน ทันเวลา ขับเคลื่อนนโยบายกายภาพดีด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ทั้ง สาม ระยะ โดยวางแผนการดำเนินงานการประชุม แต่งตั้งคณะกรรมการการประเมิน และการรายงานผลยกย่องเชิดชูเกียรติ ซึ่งจากการดำเนินงานส่งผลให้เขตพื้นที่การศึกษามีกายภาพดี และเป็นแบบอย่างที่ดีของโรงเรียน มีการร่วมมือของเครือข่ายนักการภารโรงจากโรงเรียนในสังกัด และการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่นักการดีเด่น ผู้ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และมีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม จากนั้นขับเคลื่อนสู่โรงเรียนกายภาพดี โดยเครือข่ายนักการส่งผลให้มีโรงเรียนกายภาพดีประจำอำเภอต่างๆ เช่น อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง อำเภอวังชิ้น และพิธีมอบรางวัลโรงเรียนกายภาพดีระดับอำเภอ ซึ่งการดำเนินงานในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากท่านดรเกศทิพย์สุภาวนิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กำลังใจและเยี่ยมชมผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ณ โรงเรียนบ้านแม่จั๊ว ร่วมดำเนินการตามระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาครบทุกแห่ง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นโยบายด้านโอกาส เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เท่าเทียม เข้าถึง ส่งต่อ มีอาชีพ มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อนักเรียนยากจน นับเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษา โดยประสานสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน สถาบันระดมทรัพยากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักเรียน มียอดกองทุนทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่น บาท นโยบายพาน้องกลับมาเรียน ได้ดำเนินงานเพื่อป้องกันเด็กออกกลางคัน มีเด็กต้องติดตามจำนวน ยี่สิบเก้า คน ซึ่งได้ดำเนินการครบทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นโยบายด้านคุณภาพระดับประถมศึกษา เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และตลาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ได้นิเทศติดตามและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากับโรงเรียนคุณภาพ และองค์กรปกครองท้องถิ่นดังนี้ โรงเรียนบ้านหัวดง อำเภอสูงเม่น โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล อำเภอเด่นชัย โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร อำเภอลอง โรงเรียนบ้านใหม่สมบัติทวีประชาสรรค์ อำเภอวังชิ้น และโรงเรียนสแตนอโลน โรงเรียนบ้านแม่จองไฟรัฐราชพัฒนา อำเภอลอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการติดตามการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยกระบวนการนิเทศ Coaching and Mentoring วิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่การปฏิบัติ ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์ ส่งเสริมการจัดทำคู่มือยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับครูผู้สอน ขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและการนิเทศการจัดการศึกษา ได้กำหนดแผนการนิเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลการประเมิน ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับ เอ ได้คะแนน เก้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ช่วยเหลือ แนะนำ นิเทศติดตาม และตรวจสอบคุณภาพตามระบบประกันคุณภาพภายในการศึกษา คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกำหนดให้ทุกโรงเรียนส่งผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ทางด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ส่วนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับชาติทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับชาติเช่นกัน ทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ ประชากรวัยเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษาทั้ง สี่ อำเภอ ได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีเด็กออกกลางคัน ผู้บริหารการศึกษามีผลงานในระดับชาติดังนี้ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นระดับประเทศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดแพร่ และได้รับเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรมระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการขับเคลื่อนแผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ หนึ่ง จังหวัดแพร่ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นระดับประเทศ ประเภทผู้บริหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของครุสภา สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนบ้านไร่หลวง ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรางวัลโอเบกอวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารสถานศึกษามีผลงานได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรูญรองรัตนาคาร ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย และรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ของสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทย ซึ่งได้เข้าเฝ้ารับพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เมื่อวันที่ แปด และ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสุวรรณหงส์ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหารและประเภทผู้สนับสนุน รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหาร รางวัลชนะเลิศกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริตระดับประเทศ รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยนเรศวร ประเภทผู้บริหาร และรางวัลศิษย์ปัจจุบันดีเด่น รางวัลศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์พนัส หันนาคิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลครูผู้สอนได้แก่ รางวัลครูรู้สดุดี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศ ประเภทครูผู้สอน รางวัลโอเบกอวอร์ดประเภทครูผู้สอนจำนวน สาม รางวัล รางวัลครูดีเด่นของครุสภาจังหวัดแพร่ รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนดังนี้ รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะระดับภาค คณะสงฆ์ที่ หก ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับประถมศึกษา ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์หมู่ ทำนองสรพัญญะ จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมวัดชัยชนะสงคราม รางวัลชนะเลิศการบรรยายธรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการขับเคลื่อนการบริหารเขตพื้นที่การศึกษาพบว่า มีความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับมากที่สุด แนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง คือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและกองทุนช่วยเหลือนักเรียน ขับเคลื่อนโดยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มุ่งสู่สถานศึกษา ดำเนินการรู้จักนักเรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียน ส่งเสริมพัฒนาป้องกันแก้ไข และส่งต่อโดยใช้ระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center สถานศึกษาปลอดภัยในการส่งเสริมและสนับสนุน จากการดำเนินการส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง ได้พัฒนาครอบคลุมทุกมิติ ตามรูปแบบนวัตกรรมการบริหารโดยใช้ สาม จี plus H Model คือกายภาพดี คุณภาพเด่น เน้นธรรมาภิบาล ทำงานอย่างมีความสุข